ค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลทุกทุกท่านเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีตุล มาดูว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลไพ่อยากจะบอกอะไร Universe ดี วาย ต้องการจะบอกอะไรคะ The Star Ego สิบห้า สิบเจ็ด แล้วก็ สิบห้า ราชินีไม้เท้า เก้าเหรียญนะคะ Independence ความมั่นใจ Luxury Contentment ความเรียบหรู ความเป็นตัวของตัวเอง ความคิดสร้างสรรค์ ความเชื่อมั่นมั่นใจ เอกลักษณ์ ความฉลาด ความเก่งนะคะ คือคุณเลยทีเดียว ใบแรก The Star ค่ะ ความเชื่อ แรงบันดาลใจ พลังใจ และความเชื่อ คุณกำลังก้าวเข้าสู่ ภาคปฏิบัตินะคะ ภาคปฏิบัติบางอย่างที่จะนำพาให้คุณไปสู่ในเรื่องราวเรื่องราวของพลัง อย่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง จงมั่นใจในตัวตนของคุณ ปลดล็อกบางอย่างที่คุณติดเอาไว้ ราชินีไม้เท้า ความมั่นใจ ความคิดสร้างสรรค์และไอเดีย เหมือนกับว่าหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าหนักเหนื่อยในช่วงนี้ ทำให้เรารู้สึกว่า หมดไฟในการทำงาน หรือว่าทำให้เรารู้สึกว่าเต็มอิ่มกับบางอย่างนะคะ แต่ชีวิตคือการการเคลื่อนไหวจริงๆ และเชื่อว่านี่คือความมั่นใจก้าวไปอย่างมา ความมั่นใจก้าวไปอย่างมีสติกับตัวเองนะคะ ก้าวไปด้วยความเชื่อมั่น ก้าวไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ชีวิตคือศิลปะนะคะ บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเบื่อท้อบ้าง บางทีเราอาจจะเก็บอะไรไว้ในใจ โดยที่เราไม่ปลดล็อก เราอาจจะไม่สบายใจติดอยู่ ที่เป็นปมในใจปลดล็อกออกไป ปลดล็อกปล่อยวาง แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง กลับมาเป็นตัวของตัวเอง และก้าวไปอย่างมั่นใจ เพราะว่าคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอน คุณกำลังที่จะ เหมือนกับว่า ถูก ถูกได้ ฟื้นฟู เยียวยา ชะล้างในสิ่งสิ่งนั้น เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ เพื่อเติบโตในทิศทางใหม่ๆของชีวิต เพื่อเจอสิ่งที่ดีกว่าในชีวิตค่ะ อาจจะทำงานหนักหน่อยเหนื่อยหน่อย แต่สบายใจและมีความสุข อาจจะ เดินบนหนทาง ด้วยตัวเองคนเดียวลำพัง แต่ก็สบายใจและมีความสุข เพราะว่าคุณกำลังเติบโตในหน้าที่การงาน แล้วก็วิชาชีพที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีชื่อเสียงหน้าที่การงานความสำเร็จที่มาก เพราะว่าราชินีไม้เท้าคือความเก่ง แล้วก็ความสามารถอยู่แล้วนะคะ ทำหลายสิ่งหลายอย่างในในเวลาเดียวกัน ขยันขันแข็งและทะเยอทะยานมากๆ นั่นคือความสำเร็จแล้วก็ความสุข เรียกได้ว่าเป็น เป็นไฟ เป็นพลังแห่งการทำงาน แล้วก็ความแข็งแกร่งนี่คือ strength นะคะ คุณเป็นเสาหลักของครอบครัว คุณเป็นผู้นำ คุณเป็นเอกลักษณ์ในตัวเองมากๆนะคะ ใบแรกก็ strength เลยทีเดียว คุณกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวด้วย ลำแข้ง ลำแข้งของตัวเอง ความสามารถของคุณเอง สามดาบ ความวิตกกังวล ความเสียใจ ความเศร้า ความเจ็บปวดนะคะ หรืออุปสรรคอะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอบคุณตัวคุณเองค่ะ ให้หัวใจไกด์ คุณ ถ้าคุณรู้สึกบอบช้ำ หรือคุณมีอะไรบางอย่างที่ติดอยู่ในใจ ปล่อยวางสิ่งสิ่งนั้น ให้อภัย แล้วก็กลับมาเป็นตัวของตัวเองนะคะ ทุกอย่างมีอุปสรรคเกิดขึ้นเสมอ แต่มันจะไม่เดิมๆซ้ำๆ ถ้าเราไม่เก็บมาคิด ปล่อยวางทิ้งไว้กับสิ่งที่เราไม่ต้องการค่ะ กลับมา control ตัวเราเอง และให้คุณค่ากับตัวเอง The World สวยงามมากๆ เพราะว่าคุณค่าของคุณมีค่ามากๆ เห็นไหมคะ คุณ คุณเดินหน้าด้วยความแข็งแกร่ง แม้ว่าจะเจออะไรก็ตาม คุณก็รู้สึกว่าอดทน อดทน ฉันจะอดทนเพื่อชีวิตใหม่ The World เพื่อความสุขครั้งใหม่ เพื่ออิสรภาพของฉัน อิสรภาพทาง ทางอารมณ์ เวลา การงาน การเงิน การเติบโต นี่คืออิสรภาพ นี่คือการเฉลิมฉลองของคุณ นี่คือความสำเร็จของคุณ คุณจะทำสำเร็จ และคุณจะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ คุณกำลังก้าวไปสู่ประสบการณ์ใหม่ๆ ชีวิตใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ความสุขที่เป็นความสุขที่แบบหัวเราะได้และยิ้มได้มีความสุขจริงๆ ที่ไม่ใช่ความสุขที่มันฝืนหรือว่า ฝืนและทนอดทนอยู่แบบนั้น คุณกำลังก้าวไปข้างหน้า ก้าวไปสู่อิสรภาพของคุณ การเดินทาง การเปลี่ยนแปลง เห็นไหมคะ ตำแหน่งใหม่ หน้าที่การงาน การเติบโต ทุกอย่างเลยที่คุณกำลังต้องการ นี่คือความสุขครั้งใหญ่มากๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น ราชินีไม้เท้าเกิดขึ้นสองใบ เพราะว่าคุณทำหลายอย่างมาก คุณเหน็ดเหนื่อย คุณทำหลายอย่างมากๆ เพราะฉะนั้นคุณกำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตกำไรในการเติบโตของคุณ คุณกำลังทำสิ่งนี้ไปต่อยอดสิ่งนี้ คุณกำลังทำพื้นที่ตรงนี้ไปไปปลูกสิ่งนี้ คุณทำหลายอย่างมาก คุณเหน็ดเหนื่อยมาก เพราะฉะนั้นเงินทองจะไหลมาหาคุณ คุณจะมีการเติบโต คุณจะมีตำแหน่งใหม่ คุณจะมีตำแหน่งใหม่ที่ใหญ่กว่า องค์กรใหญ่กว่า หรือว่าตำแหน่งใหม่ที่มากกว่า และเงินที่มากกว่า เพราะเชื่อว่าความสามารถของคุณ เยอะมากๆนะคะ คุณทำงานหนักมากจริงๆ justice ความยุติธรรมกำลังจะเกิดขึ้น การไกล่เกลี่ยพูดคุยความจริงกำลังจะปรากฏ คือสิ่งที่ทำมา ถ้าก่อนอันนี้ไม่มีผลสำเร็จอะไรเลย ผลสำเร็จจะเกิดขึ้นละ โชคชะตาจะเข้าข้างละ คุณจะได้ตำแหน่งการงานงั้น คุณจะหลุดพ้นในสิ่งสิ่งนั้น เพราะว่า take what you need pay what you can อนาคตจะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นอยู่ที่วันนี้คุณตัดสินใจ และวันนี้คุณทำอะไร เชื่อว่าชาวราศีตุลนี่คือคุณเลยนะคะ ความยุติธรรม การพูดคุยการเจรจา การขอบคุณตัวเอง หาเหตุผลให้กับตัวเอง หาสิ่งดีๆให้กับตัวเอง และก้าวไปอย่างความมั่นใจ ก้าวไปด้วยความมั่นใจ ก้าวไปด้วยความเชื่อมั่น เพราะคุณคือจักรพรรดิ พลังงานแห่งไฟผู้นำทั้งนั้นเลย การเติบโต คุณกำลัง control ความสำเร็จ คุณกำลังเติบโตมากๆ ไปสู่ทั้งคุณวุฒิวัยวุฒิ ไปสู่ความรับผิดชอบ ไปสู่การนิ่งเพื่อ control เพื่อจัดระเบียบ จัดรายละเอียดของชีวิต เพื่ออนาคตก้าวหน้าที่ดีกว่า เพื่อสร้างหนทางใหม่ของชีวิต คุณอาจจะมีแปลงพื้นที่แปลงใหม่ที่แบบโห ต้องทำงานหนักมากนะ ถึงจะแบบว่าเติบโตเราต้องใช้เวลานานมาก อาจจะต้องนิ่งเพื่อเพื่อ เพื่อมอง จินตนาการกับแปลงนั้น แปลงต้นไม้นั้นเพื่อแบบคุณจะทำสิ่งนี้ Imagine จินตนาการให้จะเป็นแบบนี้รูปแบบนี้สร้างสรรค์จินตนาการด้วยตัวเอง ถอยมาเพื่อนิ่งเพื่อ control มองภาพที่กว้างขึ้นจะได้คำตอบในสิ่งสิ่งนั้นนะคะ The Moon สัญชาตญาณ Intuition แล้วก็ความ อารมณ์ความรู้สึก นะคะ เหมือนกับว่าอารมณ์ความรู้สึกเกิดขึ้นได้ อะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่เชื่อเราไม่ต้องการ ก็ปล่อยวางสิ่งนั้น กลับมาเป็นตัวของตัวเองนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างพิสูจน์ ทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่ลบๆ หรือว่าอะไรที่เราแบบไม่มั่นใจ มันทำให้เรา มันทำให้เราอาจจะแบบว่า ห้ามโฟกัสสิ่งนั้น ยิ่งเราโฟกัสเราก็ยิ่งรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ กลับมาเป็นตัวของตัวเอง คุณอาจจะเจอ เอ่อ เรื่องราวบางอย่างที่ไปได้ยินมา ไปรู้สึกมา หรือว่าอะไรอย่างนี้ คือเหมือนคิด คิดสะท้อนอะไรบางอย่างเกิดขึ้น แต่ขอ ขอให้คุณเชื่อค่ะว่า ยังไงซะ ไม่ทำอะไร มันก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าทำมันจะมีอะไรเกิดขึ้น มันจะมีการเปลี่ยนแปลง เชื่อในพลังงานของราชินีถ้วย เชื่อในพลังงานของสัญชาตญาณของคุณ สมาธิสติจะนำคำตอบมาให้ พลังงานแห่งไฟเกิดขึ้นมากมายเลยนะคะ ตัวแทน แต่ว่าพลังงานแห่งน้ำคือคลื่นอารมณ์ความรู้สึกลึกซึ้ง แล้วก็ความสุข ทำสิ่งที่มีความสุข ทำสิ่งที่เป็นความคิดสร้างสรรค์ ทำในสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่ถูกต้อง และสิ่งที่ใช่ จะทำให้คุณหลุดพ้นจากอะไรที่เป็นบางอย่างที่ติดอยู่ในใจด้วยนะคะ เด็กถือเหรียญหล่นออกมาค่ะทุกคน โอกาส คุณกำลังถือโอกาสครั้งสำคัญนะคะ ที่ ที่คุณมีอยู่ คุณมีความสามารถพิเศษในตัวเอง พรสวรรค์พรแสวงความสนใจแล้วก็ไอเดีย และเชื่อว่าสิ่งที่คุณกำลังรอคอยอะค่ะ จะเป็นโอกาสครั้งใหญ่มากๆที่เข้ามาหาคุณ และทำให้คุณรู้สึกว่าเติบโตได้อย่างรวดเร็วมาก เพราะว่าเวลาที่เรากำลังฝึกฝนกับตัวเองอยู่ กำลัง เรียนรู้กับอะไรบางอย่างในตัวเองอยู่ พอโอกาสมาปุ๊บเป็นโอกาสทอง โอกาสแบบโอกาสครั้งใหญ่มากๆที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ปังมาก ประสบความสำเร็จตั้งแต่เดอะสตาร์เกิดขึ้นนะคะ คือความสำเร็จที่ ที่มากกว่าแล้วไป ไปได้ไกลมากๆเลยนะคะ เพราะว่า Temperance เกิดขึ้นเห็นไหมคะ เมื่อโอกาสมา ความรู้สึกสัญชาตญาณจะบอกว่าเราต้องได้ เราต้องได้จ็อบนี้ เราต้องได้งานนี้แน่ๆเลยนะคะ เพราะคุณมั่นใจ มั่นใจในฝีไม้ลายมือของคุณ มั่นใจในหมากที่คุณเดิน และเกมที่คุณวางแผนเอาไว้ The Chariot เพราะคุณเชื่อมั่นในความสำเร็จและก็ความสามารถของคุณมากๆ นี่คือ The Chariot นี่คือชัยชนะและความสำเร็จ เพราะว่าคุณเล็งแล้วว่าหนทางนี้คุณจะเดินไปข้างหน้า คุณจะต้องไปให้ได้ ไปให้ทันเวลาให้ได้ พายุกำลังโหมกระหน่ำมา คุณต้อง คือด้วยสัญชาตญาณความเป็นผู้นำ สัญชาตญาณของความสำเร็จ The Wheel of Fortune จะทำให้คุณประสบความสำเร็จไปถึง ไปถึงเป้าหมายคุณ เห็นไหมคะ ไปถึงบ้านทันเวลาที่พายุจะโหมกระหน่ำ ไปถึงเป้าหมาย ไปถึงความสำเร็จ ไปถึงโชคชะตาที่จะนำพาให้คุณเจริญรุ่งเรือง มี มีบ้าน มีความเจริญรุ่งเรืองการเติบโต มีบ่อน้ำ มีทุกอย่างเลย อุดมสมบูรณ์ความสุข เพราะว่า คุณมาถึงสิ่งนั้นแล้ว คุณเริ่มต้นในสิ่งสิ่งนั้นแล้ว คุณเริ่มต้นแล้วคุณลุยมาแล้ว คุณรู้ว่าอะไรที่คุณคู่ควร อะไรที่คุณไม่คู่ควร คุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไร อัศวินไม้เท้า สวยงามมากนะคะ ความอดทนใน ในวันเวลาแล้วก็ตัวตนของคุณ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากๆ สองไม้เท้า วิสัยทัศน์การเติบโตอนาคต ทุ่งลาเวนเดอร์ สวยงามมากๆ ความฝันของคุณจะกลายเป็นจริงนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ทีนี้มาดูคำตอบ ชาวราศีตุล สมาธิสติจะนำคำตอบมาให้ การแสดงออกอย่างตรงไปตรงมา เคารพตัวเอง แล้วก็ซื่อสัตย์กับตัวเอง โรแมนต์ ความรัก ความโรแมนติกจะเกิดขึ้น การสื่อสารสำคัญมากๆนะคะ ในความรัก Big Happy Change บอกแล้วค่ะ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ความสุขครั้งใหญ่จะเกิดขึ้น เพราะคุณพร้อมแล้วจริงๆ you are ready วันนี้สวัสดีค่ะ